ทุกคนมีไหมใครเคยเป็นบ้างไหมที่แบบว่า วันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากขับรถเล่นนี่เป็นเหมือนกัน แต่นี่ไปต่อใบขับขี่มาหลังจากต่อใบขับขี่ก็ขับรถเล่นไปเรื่อยเปื่อยแวะนู่นแวะนี่ผ่านชะอำเราก็เลยแวะซะเลย น้ำทะเลที่ชะอำนะจ๊ะแต่แถวนี้ไม่มีหาดเลยอะ พอขับไปเรื่อยๆชักเริ่มหิวและเราก็เลยหาร้านจะทานกาแฟทานข้าว เราก็เลยมาเจอร้านนี้ชื่อร้าน SOS เราก็เลยแวะเอาซะเลยดูมันร้านดูน่านั่งดี ก็เลยเข้าไปแวะดูว่ามีอะไรให้กินบ้างเขามีอาหารด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้สั่งอะไรทานแล้วร้านเขาเป็นยังไงจ้า อากาศรอบๆสักพักอ้าวไปเจอที่นึงเหมือนเป็นกระโจมอะแล้วเป็นเหมือนที่นอนด้วยอะแต่นี่ไม่ได้ถามเขาไงว่าแบบให้เช่าหรือเปล่าแต่แบบ มันดู feel แบบเหมือนเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปแบบ นั่งนอนได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปลองซะเลยไปลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแชะเล่น แล้วทีนี้สักพักหนึ่งข้าวก็มาแล้วจ้าทุกคนวันนี้สั่ง ข้าวกระเพรากุ้งนั่นเองกับกาแฟทานแค่นี้พอแหละ รสชาติเขาก็อร่อยนะ ออกรสจัดจ้านนิดนึง ถ้าใครชอบนะ ก็แวะทานกันได้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะ ก็เลยขับไปเรื่อยเปื่อย ก็เลยแวะนี่เลยจ้ะ The Standard โรงแรมใหม่นั่นเองนะจ๊ะ ตอนแรกกะว่าจะแวะไปนั่งดื่มกาแฟ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปนั่งดื่มที่หน้าหาด ริมหน้าหาดสวยๆ แต่เผอิญเราไปเร็วไป หน้าหาดยังไม่เปิดอดจ้า แต่ว่าโรงแรมเขาสวยนะ โรงแรมเขาดูแบบ เป็นธรรมชาติอะ ดูสวย แล้วแต่ละที่เห็นไหมที่ถ่ายไปก็จะมีแบบแต่ละจุดแต่ละจุดเขาจะมีแบบกิมมิคเป็น unique ของเขาอะสวยดี แนะนำเลยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากจะไปนั่งดื่มชมธรรมชาติ หรือว่าแบบพักโรงแรมแบบ unique unique แบบเนี้ยสวย ล็อบบี้เขาสวยนะ เห็นล็อบบี้เมื่อกี้ไหม ดูแบบเป็นเหมือนชานชาลารถไฟอะ แล้วก็เห็นรีวิวเขาหลายรีวิวมากเลยนะว่าแบบเขาทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคล้ายๆกับแบบว่า จำลองมาจากสถานีรถไฟ เออ มันสวยจริง อันนี้ก็คือนี่เลยที่เราจะไป ตอนแรกเราจะไปนั่งดื่มตรงนี้ เผอิญเราไปเร็วอดจ้า แต่วิวสวย ดูดิ ดูบรรยากาศ น่านั่ง จะไม่พลาดแน่นอน รอบหน้าเราต้องมาใหม่